ปักธงชัย ในสมรภูมินรกภูปากช้างตอนที่หนึ่ง ปี สองพันห้าร้อยยี่สิบเก้า หรือเมื่อ สามสิบสี่ ปีที่ผ่านมา ชายแดนด้านอีสานใต้ทั้งสี่จังหวัด คือจังหวัดบุรีรัมย์จังหวัดสุรินทร์จังหวัดศรีสะเกษ และจังหวัดอุบลราชธานี ถูกลุกลานอย่างหนักจากกองกำลังทหารเวียดนาม พวกมันบุกรุกเข้ามาในแผ่นดินไทย โดยที่ไม่เกรงใจชาวไทยและทหารไทยเจ้าของประเทศแม้แต่น้อย เข้ามาแล้ว ก็จัดแจงแต่งเติมตัดต้นไม้น้อยใหญ่ และทำฐานที่มั่นขุดสนามเพาะ และวางทุ่นระเบิดกับระเบิดไว้อย่างหนาแน่น เพื่อป้องกันการบุกเข้าโจมตีจากทหารไทย การบุกรุกข้ามพรมแดนไทยเข้ามาของกองกำลังเถื่อนเวียดนามเฮงสำลินในครั้งนั้น มันทำความเจ็บปวด และเจ็บแค้นให้กับทหารไทยเป็นอย่างมาก เพราะการเคลื่อนกำลังเข้ามาของทหารเวียดนามเฮงสำลินในครั้งนั้น มันเหมือนกับ เอาเท้าที่สกปรกและโสโครก ของพวกมันเหยียบลงที่จมูกของทหารไทย และทหารไทยก็ยอมไม่ได้เด็ดขาด มันต้องตายกันไปข้างหนึ่ง ข่าวความเคลื่อนไหวของกองกำลังเถื่อนเวียดนามเฮงสำรินที่รุกเข้ามาในแผ่นดินไทยในครั้งนั้น ถูกแจ้งไปที่กองกำลังสุรนารีกองทัพภาคที่สองเจ้าของพื้นที่ เมื่อกองทัพภาคที่สองเจ้าของพื้นที่รับทราบ ผู้มีอำนาจสูงสุดของกองทัพภาคที่สองในสมัยนั้น จึงได้เรียกนายทหารน้อยใหญ่เข้าร่วมประชุมหารือ ที่ตึกกองบัญชาการกองทัพภาคที่สอง ที่ผมเรียกพวกท่านทั้งหลายมาประชุมในวันนี้ พวกท่านคงรู้แล้วใช่ไหมครับว่า ผมเรียกพวกท่านทั้งหลายมาประชุมหารือเกี่ยวกับเรื่องใด ใช้รูปร่างค่อนข้างท้วมผิวดำแดง อายุอานามประมาณห้าสิบขวบกลางๆในเครื่องแบบของกองทัพบกไทย เอ่ยถามขึ้นมากลางที่ประชุมด้วยน้ำเสียงที่ค่อนข้างจะดังตามแบบฉบับของทหารไทย ทราบครับท่าน หนึ่งในคณะนายทหารฝ่ายเสนาธิการตอบออกมาเบาๆมันเหยียบจมูกทหารไทยชัดๆอย่างนี้ปล่อยไว้ไม่ได้ นายทหารยศพลโทคนเดิมลดน้ำเสียงที่เกรี้ยวกราดออกจากปาก แล้วท่านจะสั่งการอย่างไรต่อไปครับท่าน นายทหารยศพันเอก ซึ่งนั่งตัวตรงอยู่ทางด้านซ้ายมือของประธานการประชุมเอ่ยถามออกมาบ้าง เราจำเป็นที่จะต้องเปิดยุทธการกวาดล้างครั้งใหญ่ซะแล้ว นายทหารผู้ที่เป็นประธานการประชุมในวันนั้น ลดน้ำเสียงที่ก้องกังวานออกจากปาก ท่านครับ เราจะใช้กำลังพลจากส่วนใดเข้าร่วมปฏิบัติการครับ นายทหารฝ่ายเสนาธิการประจำกองทัพภาคที่สองซึ่งนั่งตัวตรงอยู่ทางด้านขวามือของท่านประธานในที่ประชุมถามออกมาบ้าง แล้วเสคิดว่า เราจะใช้กำลังจากส่วนใดบ้างล่ะ นายทหารยศพลโท ซึ่งเป็นยศที่ใหญ่สุดในห้องประชุม จ้องหน้าเจ้าของคำถามและหลุดน้ำเสียงที่ทุ้มๆออกมา ท่านครับ ผมคิดว่าเราจำเป็นต้องใช้กำลังทหารพรานจู่โจมจากค่ายปักธงชัยร่วมด้วย คุณมีเหตุผลใด ที่จะต้องใช้กำลังทหารพรานจู่โจมค่ายปักธงชัยเข้าร่วมศึกในครั้งนี้ นายทหารผู้มีอำนาจสูงสุดในห้องประชุม หลุดคำถามออกมาอีกครั้งพร้อมกับจ้องหน้านายทหารฝ่ายเสนาธิการซึ่งนั่งอยู่ทางด้านซ้ายมือลำดับที่สี่ ท่านครับ ฐานพรานจู่โจมค่ายปักธงชัยเป็นกำลังทหารกึ่งพลเรือน พวกเขาเหล่านั้นเป็นผู้ที่มีความสามารถและเชี่ยวชาญการรบในพื้นที่ป่าภูเขาเป็นอย่างมาก ที่สำคัญ ฐานพรานจู่โจมค่ายปักธงชัย มีประวัติการสู้รบมาแล้วหลายสมรภูมิ ไม่ว่าจะเป็นในยุทธการใต้ร่มเย็นที่เก้าใต้ร่มเย็นที่สิบเอ็ด ใต้ร่มเย็นที่สิบห้า ยุทธการที่เขาค้อจังหวัดเพชรบูรณ์ ยุทธการภูขัดภูเมี่ยง ยุทธการที่ภูหินล่องกล้า ยุทธการสุริยพงษ์สี่จังหวัดน่าน หรือแม้แต่การปราบปรามกวาดล้างผู้ก่อการร้ายคอมมิวนิสต์ที่เขตงานสองศูนย์ห้า สองศูนย์เจ็ดอีสานตอนใต้ ทั้งหมดก็เป็นผลงานของฐานพรานจู่โจมหน่วยนี้นะครับท่านนายทหารยศพลตรี หัวหน้าฝ่ายเสนาธิการ ร่ายยาวจนท่านประธานการประชุมต้องรีบตัดบท อ้าวผมเห็นด้วย แล้วมีนายทหารท่านใดบ้างที่ไม่เห็นด้วยโปรดยกมือขึ้น พูดจบ นายทหารผู้มีอำนาจสูงสุดของกองทัพภาคที่สองในขณะนั้น ก็กวาดตามองไปที่คณะนายทหารฝ่ายเสนาธิการที่มาร่วมประชุมหารือในวันนั้น แต่ท่านต้องพบกับความว่างเปล่าเพราะนายทหารน้อยใหญ่ที่เข้าร่วมประชุมในวันดังกล่าว ต่างลงความเห็นเป็นเอกฉันท์ว่า ต้องใช้กำลังฐานพรานจู่โจมค่ายปักธงชัย เข้าร่วมปฏิบัติการในภารกิจนี้ การประชุมหารือแผนยุทธการกวาดล้าง ผู้ที่คิดมิชอบต่อแผ่นดินไทยครั้งใหญ่จบลงแต่เพียงเท่านั้น บรรดานายทหารชั้นยศต่างๆของกองทัพภาคที่สอง ต่างลุกขึ้นยืนโค้งคำนับนายทหารผู้เป็นประธานในการประชุม ต่อจากนั้นนายทหารทุกคนทุกท่าน ต่างก็แยกย้ายไปสานต่องานที่ตนเองได้รับมอบหมายจากหน่วยเหนือ กลางเดือนมกราคม สองพันห้าร้อย ยี่สิบเก้า ค่ายปักธงชัยมีการฝึกทบทวนให้กับกำลังพลอย่างหนัก ยุทธวิธีการสู้รบในป่าถูกหยิบขึ้นมาใช้อีกครั้ง หลักสูตรการฝึกในครั้งนั้นเท่าที่ผมจำได้คือ การยิงปืนฉับพลัน การยั้งชีพในป่า สงครามทุ่นระเบิดและกับระเบิด ยุทธวิธีการบุกเข้าโจมตีข้าศึก ที่สนามฝึกแห่งนี้ พวกเราทหารพรานจู่โจมค่ายปักธงชัยได้รับความรู้เพิ่มเติมอีกมากมายหลายอย่าง ในการล่าการฆ่าและสังหารข้าศึก เพราะผู้ที่เดินทางมาฝึกให้กับพวกเราในครั้งนั้น เป็นนายทหารที่เชี่ยวชาญด้านอาวุธและวัตถุระเบิดจากศูนย์สงครามพิเศษจังหวัดลพบุรี ซึ่งการฝึกทบทวนในครั้งนั้นถ้าจำไม่ผิด พวกเราฝึกถึง สิบห้า วันเต็ม โดยฝึกทั้งเวลากลางวันและเวลากลางคืน จนพวกเราหลายคนมีอาการอ่อนล้าอย่างเห็นได้ชัด แต่แล้วจู่ๆราวปลายเดือนมกราคม สองพันห้าร้อยยี่สิบเก้า พวกเราได้รับคำสั่งจากหน่วยเหนือ ให้ออกปฏิบัติงานตามแนวชายแดนด้านภาคอีสานตอนใต้ ในพื้นที่อำเภอขุนหาญ อำเภอกันทรลักษ์จังหวัดศรีสะเกษ และอำเภอน้ำยืนอำเภอนาจรวยจังหวัดอุบลราชธานี ก่อนที่จะออกเดินทางในครั้งนั้นผมจำได้ว่า พวกเราต้องเซ็นใบตายทิ้งไว้ล่วงหน้าก่อนการเดินทาง ใบตายที่ผมว่าคือ เอกสารการมอบสิทธิ์และผลประโยชน์ให้กับทายาท หากทหารพรานในนั้นเสียชีวิต ในระหว่างการปฏิบัติหน้าที่ พวกเราเรียกเอกสารใบนี้ว่าใบตาย เมื่อพวกเราเซ็นใบตายเป็นที่เรียบร้อยแล้วก็ตรวจสอบอาวุธยุทโธปกรณ์ที่เกี่ยวข้องกับการรบ เมื่อตรวจสอบอาวุธยุทโธปกรณ์เสร็จเรียบร้อยก็หันไปตรวจสอบเสบียงอาหารว่า พอเพียงพอที่จะยังชีพได้ถึงเจ็ดวันหรือไม่ ถ้าไม่พอ มีสิ่งใดขาดเหลือพวกเราต้องจัดแจงหาซื้อจนครบและให้แล้วเสร็จในคืนนั้น อาจมีท่านผู้ฟังบางคนสงสัยว่าเพราะเหตุใด พวกเราจึงต้องเร่งรีบขนาดนั้นทำไมพวกเราไม่เตรียมการตั้งแต่เนิ่นๆท่านผู้ฟังครับ พวกเราไม่สามารถทำอย่างนั้นได้เลยเพราะทุกครั้งที่พวกเราออกสนามรบ พวกเราไม่รู้หรอกครับว่าจะออกวันที่เท่าไหร่เดินทางเวลาใด ทุกสิ่งทุกอย่างล้วนเป็นความลับทั้งสิ้น บางครั้ง พวกเราเตรียมพร้อมอยู่เป็นเดือน ฝึกทบทวนอยู่เป็นเดือน จู่ๆหน่วยเหนือแจ้งมาว่ายกเลิกการเตรียมพร้อม มันเป็นคำสั่งที่ห้วนๆสั้นๆ จากสาเหตุนี้เอง พวกเราทหารพรานจึงเตรียมเสบียงอาหารแทบไม่ทันในทุกๆครั้งที่มีคำสั่งจากหน่วยเหนือให้ออกยุทธการ และการเดินทางออกสนามรบของพวกเราในครั้งนั้น ก็ไม่แตกต่างจากทุกครั้งที่ผ่านมา คือรวมพลเพื่อตรวจสภาพพร้อมรบที่สนามกีฬาหน้ากองบัญชาการส่วนกำลังรบ เมื่อตรวจสภาพพร้อมพร้อมรบเสร็จเรียบร้อยพวกเราก็เดินทางออกจากค่ายปักธงชัย ด้วยรถยนต์โดยสารสีส้มที่เช่าเหมาคันมาจากเอกชนรายหนึ่งในตัวจังหวัดนครราชสีมา พอรถยนต์โดยสารพาพวกเราวิ่งมาถึงหน้าค่ายบริเวณอนุสาวรีย์จ่าดำ ก็เหมือนเช่นทุกครั้งที่ผ่านมา คือผู้นำหน่วยสั่งให้พลขับจอดรถยนต์เพื่อให้กำลังพลที่อยู่บนรถลงมากราบไหว้ขอพร จากพระภูมิเจ้าที่และเจ้าพ่อภูหลวง เมื่อกราบไหว้ขอพรเป็นที่เสร็จเรียบร้อย ผู้นำหน่วยก็สั่งให้กำลังพลขึ้นรถเพื่อเดินทางต่อ ก่อนที่พลขับจะเคลื่อนรถยนต์ออกจากที่ ก็มีเสียงปืนดังขึ้นเก้านัดซ้อน จากการยิงของผู้นำหน่วยของฐานพรานนักรบชุดดำ เมื่อสิ้นเสียงปืนนัดสุดท้าย ขบวนรถยนต์ของนักฆ่าชุดดำจากค่ายปักธงชัย ก็เคลื่อนตัวออกอย่างช้าๆ พอถึงสามแยกหน้าค่ายปักธงชัย พลขับรถยนต์คันหน้าก็ตีไฟเลี้ยวซ้ายพร้อมกับหมุนพวงมาลัยนำรถยนต์มุ่งหน้าไปที่อำเภอปักธงชัยจังหวัดนครราชสีมา เมื่อขบวนรถวิ่งได้ประมาณยี่สิบกิโลเศษ ก็ถึงสี่แยกทางไปเขื่อนลำพะเพิง พลขับ ก็ได้หักพวงมาลัยเลี้ยวขวามืออีกครั้ง ต่อจากนั้น ก็หมุนพวงมาลัยนำรถยนต์ มุ่งหน้าไปที่อำเภอโชคชัย แต่ขบวนรถยนต์ประมาณยี่สิบคันยังไม่ทันที่จะพ้นไปจากสี่แยกไฟแดงแห่งนั้น ผมได้ยินเสียงร้องตะโกนดังโวกเวกโวยวายมาจากสองข้างทาง พวกเรา ฐานพรานค่ายปักธงชัยออกรบอีกแล้วเว้ยที่ผมได้ยินเมื่อสักครู่ เป็นเสียงของกลุ่มคนขับรถมอเตอร์ไซค์สามล้อรับจ้างที่ตั้งคิวอยู่ตรงมุมสี่แยก ของถนน เสียงร้องตะโกนของกลุ่มคนขับรถรับจ้างที่ผมบอกนั้น มันดังก้องสะท้อนไปยังฝั่งตรงข้าม จนชาวบ้านร้านตลาดหันหน้ามามอง ถ้าอย่างนี้ต้องมีการตายเกิดขึ้นแน่นอนเป็นเสียงจากพ่อค้าโอเลี้ยงที่ตั้งร้านอยู่ใกล้ๆสี่แยก มึงคิดว่าใครจะตายวะไอ้เชิม มีเสียงตะโกนดังแทรกขึ้นมาแข่งกับเสียงเครื่องยนต์ที่ดังกระหึ่มอยู่ตลอดเวลา กูว่าทหารพรานตายก่อนแง่แง่ กูคิดว่าทหารพรานไม่น่าจะตาย ผู้ก่อการร้ายคอมมิวนิสต์ต่างหากที่ต้องตาย ถ้าไม่เชื่อมึงคอยดู มีเสียงโต้เถียงกันระหว่างคนขับมอเตอร์ไซค์รับจ้างกับคนขับสามล้อสกายแล็บ ดังแว่วเข้ามาในโสตประสาทของผม การโต้เถียงของคนกลุ่มนั้นในความรู้สึกของผมแล้ว ข้อโต้เถียงของคนทั้งสองนั้น ถูกทุกข้อและถูกทุกคน เพราะการเดินทางไปที่สนามรบของพวกเราทหารพรานในครั้งนี้ ต้องมีการตายเกิดขึ้นอย่างแน่นอน แต่จะตายมากตายน้อยและฝ่ายใดตายต้องขึ้นอยู่กับฝีมือของทหารผู้ปฏิบัติงานเอง การเดินทางไปที่ชายแดนอีสานใต้ครั้งนี้ พวกเราทุกคนรู้อยู่เต็มอกว่า ต้องมีกำลังพลทหารพรานบาดเจ็บและล้มตายเกิดขึ้นอย่างหลีกเลี่ยงไม่ได้ แต่ในตอนนี้ เหตุการณ์ที่ว่ายังไม่เกิดขึ้นจึงไม่มีผู้ใดรู้ว่ามันจะออกหมู่ออกจ่าหรือออกผู้กอง จบตอนที่หนึ่งแล้วครับท่าน ฟังแล้วถูกใจกดไลค์กดแชร์ กดกระดิ่ง กดติดตามผมด้วยครับ ขอบคุณครับ